สวัสดีครับ ทักทายสบายดีพี่น้องเบิร์ดหมองสุบอน มื้อนี้มาพบมาพ้อกับพ่อทศพรอีกครับ มาพบมาพ้อกันกับมื้อนี้ก็สิพาพี่น้องเฮา ไปเบิ่ง ลงเอาปลาน้ำขอนเนาะครับเนาะ แม่น้ำสาขาห้วยสาขาของแม่น้ำโขง น้ำลดและปลา ขอนครับ ก็สิพาพี่น้องเฮาไปเบิ่งว่าเพิ่นสิได้ปลาหลายส่ำใด มาเบิ่งนำกันมาไปนำกันครับพี่น้องไป โอ้ยพี่น้องเอ้ยปลาปลาปลาครับปลาแม่น้ำโขงครับ ปลาน้ำบกครับ
ยังมาทายข่อยได้ผู้ว่าท่านได้ใส่
ได้ลำเรือหนึ่งหักบ่เต็มได้ครับ <laughs> หักหลายอยู่หักบ่เต็มครับได้ลำเรือหนึ่ง <laughs> แต่ว่าหลายๆครับมื้อนี้ ต้องจะไปปล่อยบ่ ไม่ใช่ทุง
ไปล่า
เออ หลายคักครับพี่น้องมื้อนี้
กูไปละ
หลากหลายชนิดเบิดทุกชนิดครับปลานี่
เรื่องกูนี่แหละ
ปลาตัวน้อยตัวใหญ่
กูบ่ให้กูไปละ
ทั้งปลากำปลา จักสิว่าปลาหยังแหน่พี่น้องเอ้ยมันหลาย ขอบคุณพี่น้องเข้ามาเบิ่งมาชมด้วยครับเด้อ โซ่มึงดูผู้ใดปรากฏนะ โอ้ผู้ผู้ใดปรากฏอีกแล้วพี่น้องปรากฏเรืองซ้ำเด้อฮะ โอ้
ยิกดีหรอตีน
ยังแล้วเอาปรากฏออกบ่ได้
ทางนี้ก็ทางนี้ก็งุมมาปรากฏอีกแล้วนี่นั่นโอ้ยปรากฏอีกแล้วนี่
อุ้ยกินเสือหันโดดเองเอ้ย โอ้ย
นี่แหละนี่ลงเรือนี่ นี่ได้ปรากฏมาอีกแล้วพี่น้อง
นั่นนั่นได้เสือเฮา
ผู้ทางนั้นได้ปลาเสืออีกแล้วครับ โอ้นี่ครับเอาขึ้นมา
เฮ็ดจังได๋
ปลาคอก็มีนี่นี่เอ้าขึ้นมาบาน <laughs> โอ้
นั่น
ทางนั้นได้ปลาเสือ
ออกให้ขาดบ่เป็นอะไรลิบ
ปลาลายนี่นี่
เด้ท่านนอกบ่เสี่ยว บ่มันก็มา
อืมเอาอีกเลยน่ะ ปลาอย่างเลยเอาเอา
ที่ยอมออกไป
มันออกบ่ได้มันขาอันนี้นี่ อยู่ในป่ามันแห่งหมุนอยู่แต่ป่าแล้วเนาะ
มันมีเหอะเด้นี่
มันตื่นดึก
เต็นดงแดงดงแดงแล้วพี่น้องผู้มันโยนขึ้นมาเรื่อยๆเด้ ปลาโอ้เอา
มันลอยลอยทางหนอง
เอา
เอามันก็มา
โอ้
ไปยังเสี่ยว
ปรากฏตัวนี้ก็พอได้ดัก
เสี่ยว ฮะ ไปยังที่ไหนตัวตัว
ตัวนี้ก็บ่ทันได้อีก แห่บ่ ปดปดตีน
เอาเสี่ยว
ปึ๊บโอ้
แม่
เต้นขึ้นมาอีกแล้ว
แม่
มันคือสัวเถอะเด้
โอ้ มันก็บอกคือกูเป็นหมา
แบบปลาคอตัวหนึ่งครับ ปลาหน่อยในลายโตเลยอยู่ทุ่งเงียงเพิ่นก็ลายครับ
เอาทำไมชนะ หางแดงนี่
ได้บางห้างแดงได้บางห้างแดงอีกแล้ว
หางแดง
แน่
โอ้ตายสัก
แน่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 
โว้ยกันจังซี่แล้วสิให้กูจำมองได้หักเงียก่อน
อืมได้บางครั้งแดง อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เดี๋ยวก่อนกดมึงกำไว้กูหักเงีย
ได้ลายขึ้นลายขึ้นผู้ผู้มันแล่นออกไปใส่อันนั้นผุดก็เลย
กูบ่ย่านอยู่
มันสิเข้าลายอยู่ดอกในหันเดียวนี้ เข้าลาย
ก้อยก้อย
เพราะนั้นมันบึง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 
เออ
ปลาหยังล่ะผู้นั้นกุมอยู่น่ะ ปรากฏอีกบ่ฮะ โอ้มันบ่แม่นบ่มีปลาเนาะปลานี่มันหลายเนาะมันบ่ออกไปหา
มัน
มันบ่ไปหาหม้องซื่อเนาะ
มันเพื่ออยู่นี่แหละ
เออมันเพื่ออยู่ในแถวนี่ครับพี่น้อง ปลา
ก็เข้าตาหรือเรียกเข้าตา
มันก็สิได้หลายอยู่ดอกนี่
เงียงหลังบ่ได้หักเลย จังซี่แล้วกำที่หัวปรากฏมันกูนี่ โอ้ปลาขาวเว้ย
อันเดได้ปลาขาวบานนี่
กินเขาตาเฮากูหน้าเงียงมันปักมือเฮาไปเสียว
อะไรมันออกไปนอก
ลงมาได้แห
มื้อนี้สิพากันได้เมื่ออยู่บ่ล่ะนี่
จัก
สิพากันได้เมื่ออยู่บ่ล่ะมื้อนี้
กดก็บ่ได้หยอดอยู่เพราะว่าเอาจะตองมันไว้
สิ พาเอาแต่ปลาบ่อยู่นี่บ่
เฮ้ย
เอาเอาตอมเข้ากันละบัดนี้ตอมเข้ากันละบาดนี้ เอาเอา พวกมีแต่ปลากดเพิ่นว่าครับ
อ้าว
เทออกก่อน
เต้นได้อยู่
มันเต็ม เอาไว้แต่ปลาตองเอาไว้แต่ปลาตอง
เอา
เต้นดงเลย
เออ
เอาเทพเอาจะเอาแตะปลาหน่อยนะโอ้
อุ้ย
เออ
ไปสามตัว
เดี๋ยวจะเอาปลาตองไว้ มันตายแล้วบ่ปลาตอง้ปาน
โอ ยพี่น้องมันมาเทออกแล้วครับผู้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  เฮ้
ต้องใจไปสอง
อันนี้แล้วฮะ
ตายแล้ว
เรียบร้อยแล้ว
กูก็บ่ได้ยินว่าแหขาด
อาโธบาน ปลา
ว่าอิหยังก็ดี
ธรรมดาเด้อพี่น้องเดี๋ยวนี้
พี่พี่เสี่ยวพี่
ขอบคุณพี่น้องครับเขามาเบิ่งมาชมเขามาให้กำลังใจเนาะครับเนาะ
แม่นปลาตองนี่เสี่ยว เสี่ยว
พี่น้องมามาเบิ่ง ปลาครับ ปลาแม่น้ำโขงเลยครับ แม่น้ำโขง จิ้มขึ้นมาตลอดจิ้มขึ้นมาเรื่อยๆครับ
มันไปคุณแล้ว คุณแล้ว
เดี๋ยวไปหามึงแล้ว
มันเบิดได้เสี่ยวกูอ่ะ
มันจะไม่มีปลา
นั่นนะ
อ๋อคนนี้ก็งมขึ้นมาอีกเลยนี่ งมขึ้นมาอีกเลยเอา
ไหน
ที่ผมเลยปลา
เปิบ
มันที่ผมปลากูด
น่ะ โอ้โหเอาแต่ปลากดเนาะมีแต่ปลากดเนาะ
มันอยู่
โอ้
อุ้ยมันจะปรากฏเลย
โห ปลากดลายนี่บัดบัดใส่เบ็ดคือบ่กินเนาะ ครับ
เอานี่
พูดนะ
มากินเลย
โอ้ยอยู่ดอกอยู่จน อยู่ดอกนี่นะ
ปลาตองก็น่ะเห็นอยู่บ่พ่อ
นี่ปลากดอีกเลย โอ้
โอ้โห โลไปอยู่
ตัวหน่อยก็รุดมือกูเลยแหละ
โอ้ลิงเอ้า
โอ้ยบักสัวเอ้ย
ตัวนี้ปลาเสือ
มันหลุดมือ
โอ้ยมันจะไปเข้าเครื่องเท่านั้นแหละเอก เครื่องเก่า
ปลายังไว้พุ่นน่ะปรากฏอีกบ่ฮะ
บนนี้นี่นี่ โอ้
ปรากฏลายเนาะ
ปลาคมๆคือปลาไหน
ปลาเอิญบ่ฮะ
ไปกรรม
ปลาอีกำอีกบ่ฮะ
อีกรรมก็บ่ออกให้บ่แม่นธรรมดา
ปลาอีกำนี่ธรรมดาพอออกเนาะนี่บ่ออกผู้
มันหมุนอยู่ในตุ่ม
ตัวใหญ่บ่ตัวนี้
มัน
ปลาอีกำครับ
มันหมุนอยู่ในตุ่มดู
ได้อีกแล้ว
โอ้ย
โอ้กำขาคนว่าแม่
ปลาหยังตัวนี้
ลูกจุกหลังอะไรบอก
เดี๋ยวก่อนจะพาไปจกมันเอาเงี้ยไปกวมเอาตรงนั้น
ได้ปลาหยังอีกมาปลาบาง
มันมาพืบพืบ
มันดีเลย
ๆเพิ่มโอ้
ปากพืบปากพืบ
ผู้ฝากมือ
ขันมันรุดมือนี่กูตีหัวมึงโหได
ลายครับพี่น้อง ได้ปลาลายเนาะ
โอ้ยบางทีแหว่าบ่แหดีแหขาดเลย แล้วพ่อมันน่ะเด้อ
ปลานี่ก็หูจักเนาะแหละมีแนวตันทางหน้ามันก็บ่แล่นไปเนาะ
ไปลงไป มันอยู่หนอกไปดู หนอกมีเรื่องของเรียนมาเลย
โอ้มันมาที่ขุนเนาะ
มันทำความพ้นยังวะ
เต็นแล้วครับเต็นแล้ว
เสี่ยวมันคือบ่อปลาตัวนี้เสี่ยว
อุ้ยไปได้เลย ไปได้
เสี่ยว
นี่นี่นี่ปลามะกำเอาหนึ่งปรากฏ เอาดิ
คันฝน
อุ้ย
คันฝนตกนี่ไปเลยได้นี่
บ่อยู่
เออก็ไปแล้วถาดมันรอฝนอยู่เด้นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวกูหักเงียงปลาอยู่
เออทางนั้น
แน่รุดมือกูไปสับ
ผู้ ท่านน่ะก็งมขึ้นในแฮดูครับผู้
โอ้ย นี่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 
จับไว้อยู่ฮะปลาครับ นะนะปรากฏครับ
ยังไม่มัน
ไม่ยอมออกไปเลย
บ่มีมาทางไหน
มันจะออกไปอยู่ดอกพุ่น
ก็เปื้ออยู่หั่นแหละ
เพิ่นปลดเอาปลาอยู่นี่น่ะในแฮครับ
ไม่ยอมออกไป
ไล่เข้าไปสิ
ฮะ
ใช่
อะไรก็มันหูจักแล้วซ้ำลงสิลงลีมันบ่ลงเลยนี่คือกันบ่ออก
เออแบบเดียวกันนั่นแหละ
ท่ออยู่ในน้ำอีก
ซ้ำจังว่าเออมันท่ออยู่จังว่ามันลายอยู่ในนี่นี่ปลานี่
ถ้าพอประตองกันนาเห็นจะออกเลย
เดี๋ยว มันมันบ่ไปใส่น่ะ
ปลาที่ตัวตัวนั้นบ่ทันได้เลยที่ว่าตัวสองโล เฮ้ยห่านมันเต้นขึ้นมา
ฮะนี่นั่นนั่น นั่น
โอ้โห
ระวังหน้าผากมึงด้วยอีก
เอ้า บ่ปลาพี่น้องผู้ ปลาน้ำขอนครับ ผู้ผู้นั้นเพิ่นหักเงียงล่ะผู้ โอ้ตัวนี้เต้นขึ้นโคกครับ
ไปยังไง
ปลาขาว ปลาสูตรบ่
โม่สิเฮ้
ผู้ถือในหม่องในขี้ในขี้เหอะก็มีบานนี่
เนี่ย ก็มีแต่ขามัน
เออ บ่ได้ออกไปใส่บ่ซั่นนี่นี่นี่
โอ้ย
โอ้พี่เต้นออกมาพี่ก็มี
เขาแห่แล้วเว้ยความไว้เฮ้ย
พี่
เดี๋ยว
พี่มันบ่อนสนั่นอยู่พี่
มามาเฮ้เดียว
โอ้ยกูกำลังไปอยู่มันไปบ่ได้นี่
เฮ้เฮ้ขาดขาด
เอ้าเอ็ดโอ้
แฮ่
ทิมมาจังได้กว่าเดียว
เอาก็ทิมไปจังซั่นตัวสิให้กูทิมไปจังได จะได้
ปะปะตองก็บ่เห็นบ่นี่
มามามาคุยกันเป็น
เห็นบ่ปะตอง
บ่ ตัวเดียว
ได้แล้วบ่
ได้แล้ว
ใช่เลย
มามามา
โอ้ย
มาที่ล่ะ
จะได้ล่ะ
ความ
ตัวใหญ่ปานใดปะตอง
โอ้เป็นโลดอก
ขังไว้เลย
โอ้ยน้ำปลา
ฮะ
มันพวกน้ำปลานี่
ไผสันอยู่เทิงผู้
ยืน
ป้านหม้อ
ยืนบ่ตายจักเทื่อ
เท่าได้หลายบ่
ง่วยเครื่องทุกแง่
เออ
มองปลาผมมีไปใช้เว้ยมันสิไปใช้
ทีแม่ลงเนี่ย
ปลาข้างไว้เนาะ
กำลังลงเอาปลาพี่น้อง อืม
มันเห็ดหางจะได้ได้แหง
ตายตายตาย
เสียจังได๋บ่สิกวมปลานี่ไหวบ่
อืม
ลงตึกแฮครับ ลงตึกแฮบาน อืม
เอาครับ
บ่ยอม
โอ้หม้อขาดถือว่าเที่ยวค่ะ ไม่เที่ยว
ผู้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 โอ้ปลายังแหละผู้น่ะ
โอ้
ใช่เลย
ปะตอง
บ่ทันซ้ำบ่
บ่ใหญ่ปานใด
ใช่เลยในทุ่งแยงได้ลามได้เลยสุริยา
เย็นก็เย็นก็ หมุนไม่แข็งไม่ค่ากัน
หันบ่ปะตองฮู้ได้หลายแหละพี่น้องผู้ ผู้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 เต็มเครื่องสิเต็มทุ่งแยงแล้วปะตองก็อยู่ในหัน
เออ
เอามาเอาปรากฏเนี่ยนี่เร็ว
เออกูกำลังหักอันกูปรากฏอยู่นี่
ผู้ทั้งนั้นก็สิกุมปรากฏคือกัน มันได้หลายครับมันลงตึงแห น้ำขอน
กูหาเอาถุงใหม่มาใส่อยู่
ผู้ต้นนั้นเต้นขึ้นโคผู้ผู้ผู้ลูกผู้ลูกจูผู้ ผู้
โอ้ยโอ้ยนี่นี่นี่
ว่ามันพวกนั้นไปทางไหนว่าบ่เห็นจักคนคือมิดจิลี
โอ้ยบอกบอกมองจับมองมันแหลม
ได้หลายๆสี่ห้าโลเนาะ
ประมาณสามสี่โล
เออได้หลายแล้วครับพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องเข้ามาเบิ่งมาชมครับ